ละเมออะไร ละเมออะไรร้องครวญครางด้วยฮะ
ใส่ไว้เลย เลียเลียแม่ทายาที่อุ้งตีนให้อ่ะ เลียยัง พยศเหรอพยศเหรอเดี๋ยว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 มันเอาไม่ออกหรอก ล็อกไว้แล้ว ทำไม เลียจะมันเป็นแผลหมดทั้งสี่ตีนเลย อันน่ะอันน่ะอันน่ะ อย่าอย่า อย่า ฮะพยศพยศ เดี๋ยวจะสวยเดี๋ยวจะสวย นั่งอยู่เฉย ไม่ต้องเดินมา <laughs> จะกัดแม่ยัง พยศเหรอพยศเหรอยัง คือแม่โอ๋ไม่ได้มัดไว้แน่นไงยัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้หมาอยู่ไหนหมาอยู่ไหนมันโกรธมันโกรธอย่านะอย่านะอย่านะเลียทำไมอ่ะยังอีก อย่ามากระโจนนะ ตบนะไม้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 นะ ฮ่า เลียจะเป็นแผลหมดแล้วสี่ตีนเลย โอ้โห ยัง อย่านะ หวดให้น่วมเลย ฮ่าฮ่า ฮ่า อย่าดื้ออย่าดื้อ เดี๋ยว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  ไปนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆทำไงนั่งลง นั่งเฉยๆ ทำร้ายแม่ทำร้ายแม่เดี๋ยวตบเดี๋ยวตบ ฮ่า เดี๋ยวเหอะไม่ได้กินแล้วขนมอ่ะ ฮ่า อยากกินไหม อยากกินหรือเปล่า อยากกินก็นั่งนิ่งๆนั่งสวยๆอยู่นั้นนั่งเฉยๆ แม่นับ1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาพี่เสือมาให้แม่ ลุกมา พี่เสือมาให้แม่โน่นโน่นพี่เสือในตะกร้า เอาพี่เสือในตะกร้ามาไม่ใช่ ไม่ใช่พี่เสือในตะกร้าในตะกร้า เอามา นั่งลงโอ้ยฝนตกหนักเลยลูก ฮ่าจะต้องมีมวยกันทุกวัน ตรงนั้นหมดแล้วขนมนั่งลงดีๆนะรอ อันเดียวพอโทษฐานดื้อ เอาไปจบไปเลย เธอไปเลยนะ ดื้อดื้อเราอะดื้อ